การเก็บยา สี่ วิธี วิธีการเก็บยาของแพทย์แผนโบราณมี สี่ วิธี คือ หนึ่ง การเก็บยาตามฤดู สอง การเก็บยาตามทิศทั้งสี่ สาม การเก็บยาตามวันและเวลา สี่ การเก็บยาตามยามหรือกาลเวลา หนึ่ง การเก็บยาตามฤดู วสันตฤดู ฤดูฝน เก็บใบดอกลูกหรือฝักจึงจะได้ยามีสรรพคุณดี เหมันตฤดู ฤดูหนาว เก็บเปลือกไม้ กระพี้ และเนื้อไม้ จึงจะได้ยามีสรรพคุณดี คิมหันตฤดู ฤดูร้อน เก็บเหง้าหัวแก่นราก จึงจะได้ยามีสรรพคุณดี สอง การเก็บยาตามทิศ ทิศตะวันออก เก็บวันอาทิตย์ วันอังคาร ทิศตะวันตก เก็บวันจันทร์ วันเสาร์ ทิศเหนือ เก็บวันพฤหัสบดี ทิศใต้ เก็บวันพุธ วันศุกร์ ในการเก็บยาตามทิศนี้ให้ถือเอาที่อยู่ของหมอผู้เก็บยาเป็นศูนย์กลาง สาม การเก็บยาตามวันและเวลา เช้าสายเที่ยงเย็น วันอาทิตย์ ต้นใบรากเปลือก วันจันทร์ รากแก่นใบเปลือก วันอังคาร ใบเปลือกต้นราก วันพุธ รากเปลือกต้นแก่น วันพฤหัสบดี แก่นใบรากเปลือก วันศุกร์ ใบรากเปลือกต้น วันเสาร์ รากต้นเปลือกใบ หลักจำแบบย่อ เช้าสายเที่ยงเย็น อาทิตย์จันทร์ อังคารพุธพฤหัสบดี ศุกร์เสาร์ ตบรูป รักบาป บาปตรา รูปตก เก็บรูป บ้านเราปิดตาย โรตีปาบ้าน สี่ การเก็บยาตามยามหรือกาลเวลา กลางวัน ยามหนึ่ง เก็บใบดอกลูก ช่วงเวลา หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า ยามสอง เก็บกิ่งก้าน ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง ยามสาม เก็บต้นเปลือกแก่น ช่วงเวลา เที่ยงถึงบ่ายสาม ยามสี่ เก็บราก ช่วงเวลา บ่ายสามถึงหกโมงเย็น กลางคืน ยามหนึ่ง เก็บราก ช่วงเวลา หกโมงเย็นถึงสามทุ่ม ยามสอง เก็บต้นเปลือกแก่น ช่วงเวลา สามทุ่มถึงเที่ยงคืน ยามสาม เก็บกิ่งก้าน ช่วงเวลา เที่ยงคืนถึงตีสาม ยามสี่ เก็บใบดอกลูก ช่วงเวลา ตีสามถึงหกโมงเช้า